Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya yannāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya yannāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya yannāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya yannāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya yannāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya yannāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya yannāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he.
สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมภนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมภนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมภนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมภนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมภนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมภนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมภนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมภนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมภนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปะริสสะยัง อาณักเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพะทา สัพพะปาณินัง สัพพะโสปิ นิวาเรติ ปะริตตันตัมภะณามะเห